Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
แข่งหาขนมเยลลี่ทุตตี้ฟรุตตี้ค่ะ ได้แน่นอนค่ะ
ได้แน่นอนได้แน่นอน
ได้ ได้ใบไม้ไปทานค่ะ ใบไม้แห้ง เป็นใบไม้แห้ง
โอ้ย ผิดหวังมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเบียน่าเรายังเหลืออีก2รอบค่ะ ยังมีโอกาสนะคะ
ยังมีโอกาสค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อไปตามพี่เคสค่ะ พี่เคสจับเลยค่ะ โอ้ยรุ้นค่ะรุ้น
เลขอะไรเลขอะไร
เลขอะไรคะ
11ค่ะ
โอ้โห รอบแรกนะคะ พี่เคสก็โชคดีมากๆเลยค่ะ ได้ขนมเยลลี่ทุตตี้ฟรุตตี้ไปทานเลยค่ะ
Brianna
ในเบอร์อะไรครับ หมายเลข 12 ค่ะ โอ้ย โอ้ น่าเสียดายสกายเลอร์ได้โฟมค่ะ เป็นเม็ดโฟมสีรุ้งนะคะนี่
โห tutti frutti มีทั้งลูก ผีเสื้อ กบ และก็หอยทาก
นี่ขอเล่นของก่อนได้ไหม
อุ้ยต้องเล่นของเลยเหรอพี่ฝัน
โอ้
โอ้ เพียง
โห จะได้อะไรเนี่ย14
ว้าวข้างหลังพี่ฝันไปเลยค่ะ
คืออะไร
อันนี้ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลย
โอ้ยยังโชคดีนะคะเป็นแบงก์กาโม่ค่ะ
ซื้อขนมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะมันเป็นแบงก์กาโม่พี่ฝัน
โอ้ย แล้วถ้าอยากได้ทุตตี้ฟรุตตี้ล่ะ ซื้อได้ที่ไหน
ซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าทั่วไปค่ะ
ไปซื้อดีกว่า
เดี๋ยวรอให้เล่นให้จบก่อนสิคะค่อยไป
แต่เอาเงินที่ไหนอะกาโมซื้อไม่ได้อะ
โอ้
Brianna เย้ ผมได้ tutti frutti แล้ว เดี๋ยวผมจะกินผีเสื้อสีเหลือง อร่อยจริงๆเลย
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นพี่เคสก่อนเลยค่ะพี่ฝันรออยู่ตรงนั้นก่อนนะคะอย่าเพิ่งดึงนะคะพี่เคสเตรียมตัว1 2 3พี่เคสได้เป็นออบิทค่ะ